ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
หกสิบ ปีที่ผ่านผันอันพวงหนาม พยายามพากเพียรเรียนรู้สู้ปัญหา สร้างความดีมีคุณธรรมงามวาจา กล่าวอำลากัญญามาศราชลางาน
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
การเดินทางของกาลเวลาเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับฉันใด การครบวาระเกษียณอายุราชการของผู้อาวุโสก็ต้องยอมรับฉันนั้น สามสิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ ขอน้อมวันทา แสดงมุทิตา เพื่อเป็นเกียรติภูมิแห่งเสมาด้วยดวงใจ แด่ครูผู้ให้ และผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่ ประกาศเกียรติก้องเกรียงไกร ยกย่องเชิดชูไว้ตลอดกาล
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดีใช้ความ
ครูจุฬารัตน์เกิดในครอบครัววงศรีนาค เป็นบุตรของคุณพ่อสวัสดิ์และคุณแม่ชมพร เป็นชาวตำบลสามง่าม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก จบการศึกษาสูงสุดในระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการนิเทศ จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปริญญาตรีสาขาภาษาไทย ณ วิทยาลัยครู สกลนคร เมื่อครั้งยังเยาว์ได้เล่าเรียน และจบการศึกษาในระดับประถมศึกษา ณ โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์แห่งนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสิบเก้า จึงนับได้ว่าครูจุฬารัตน์เป็นทั้งศิษย์เก่าและเป็นครูผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับศิษย์ปัจจุบัน
ที่รู้
ครูจุฬารัตน์วงศรีนาค ก้าวเข้าสู่เส้นทางข้าราชการครูเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านโคก จังหวัดมุกดาหาร ปฏิบัติหน้าที่ได้ปีกว่า จึงได้ย้ายไปโรงเรียนบ้านเขาวัง จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเวลา ห้า ปี ได้ย้ายกลับภูมิลำเนาในจังหวัดนครปฐม โดยย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหนองเขมร อำเภอกำแพงแสน และโรงเรียนวัดแหลมมะเกลือ อำเภอดอนตูม จวบจนวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้คืนถิ่นแผ่นดินเกิด และคืนสู่โรงเรียนที่เคยศึกษาเมื่อครั้งยังเยาว์ สิบแปด ปี กับอีก สี่ เดือน ณ สถานที่แห่งนี้ โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์
ทำตามได้จริง
สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน แปด วัน กับหน้าที่ครูผู้สร้างคน ครูจุฬารัตน์วงศรีนาค ได้ทุ่มเทกำลังกาย กำลังทรัพย์ และกำลังสติปัญญา เพื่อพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้สามารถอ่านออก เขียนได้ เป็นคนเก่ง คนดี และมีคุณธรรม
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ครูจุฬารัตน์เป็นหัวหน้างานที่มีความชำนาญด้านวิชาการ มีผลงานในการพัฒนาการศึกษา จนสามารถผ่านการประเมิน และเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และด้วยความขยันหมั่นเพียรที่ปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ ตั้งแต่เริ่มรับราชการ ทำให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติโดยได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ รางวัลครูดีเด่นหญิง กลุ่มโรงเรียนบ้านหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี รางวัลครูเครือข่ายภาษาไทย ผู้มีผลงานปฏิบัติงานเป็นเลิศ Best Practice รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง และรางวัลหนึ่งแสนครูดี จากครุสภา ได้รับเชิญเป็นวิทยากร เรื่องการนำหลักสูตรไปใช้ในสถานศึกษา โครงการพัฒนาครูด้วยระบบ ยู ที คิว ของสพท.ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นคณะจัดทำข้อสอบมาตรฐาน กลุ่มสาระภาษาไทย ใช้ทดสอบทั่วประเทศ ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ตรวจผลงานวิจัยคศสาม กลุ่มสาระภาษาไทย หลายจังหวัดในภาคกลาง เป็นผู้ทรงคุณวุฒิให้กับนักศึกษาปริญญาเอกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีผลงานด้านการฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ และเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันระดับภาคกลางและภาคตะวันออก เช่น รางวัลชนะเลิศ การแต่งคำประพันธ์ กลอนแปด กลอนสี่ รางวัลชนะเลิศ การคัดลายมือ และการแข่งขันโต้วาทีอาเซียน เป็นต้น
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
ปฏิทินสิ้นจรรยาคราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย วางปากกาอำลาศิษย์มิตรหญิงชาย ดั่งเรือจ้างวางพายไกลจากกัน หลายสิบปีที่ตรากตรำทำงานหนัก ส่งศิษย์รักไปยังฝั่งทางที่ฝัน ลาตำแหน่งใช่จะลาจรรยาบรรณ นิจนิรันดร์หัวใจฉันนั้นเป็นครู
โบกโบยบิน ทะลาและล่องลม อยากเชยชมความสุขสมศิวิไล ออกเดินทาง บนหนทางแสนไกล อยู่แห่งใด กันนะความรื่นรม ปีกโบกโบยดังนกไร้ทิศทาง หอบปีกบางลอยคว้างกลางคลื่นลม ไม่เคยเจอสิ่งที่ฝันที่ชื่นชม กลับดิ่งจม ลงลึกในวังวน ทะเลแห่งใจ แม้ชีวิตเผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่ เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เมื่อชีวิตผันผ่าน
จากรอยยิ้มพิมพ์ใจใครคนหนึ่ง
ตัวเป็นของเรา
จิตซาบซึ้ง
ใจของใคร
ในพระธรรมนำวิถี ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทคือวิธี นำสิ่งนี้ครองคนและครองงาน สโลแกนคนสำราญงานสำเร็จ วจีเด็ดถามครูผู้สืบสาน มาโรงเรียนเพื่ออะไร ให้ตรวจทาน สอดประสานอำนวยสุขให้ทุกคน สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้า ณ อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ครอบครัวแสนกันคำ ได้ถือกำเนิดบุตรชาย โดยคุณพ่อบุญยงและแม่เพชร ให้ชื่อว่าเด็กชายแอด เอสรา หรือนายเอสราแสนกันคำ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญในปัจจุบัน ผอ.เอสราแสนกันคำ จบการศึกษา ระดับปริญญาตรีเกษตรศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ด้านครอบครัว ผอ.เอสราได้สมรสกับครูอัมพร นาถวรนันท์ ผู้ซึ่งเป็นทั้งคู่สมรสและคู่ชีวิตที่จะเกษียณไปพร้อมกัน โดยปัจจุบันครูอัมพร รับราชการครูที่โรงเรียนอินทรศักดิ์ศึกษาลัยบ้านยาง ทั้งสองท่านมีโซ่ทองคล้องใจเป็นบุตรสาวเพียงหนึ่งคน คือนางสาวอิ่มพรแสนกันคำ ที่กำลังศึกษาระดับปริญญาเอก คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เส้นทางครูและผู้บริหารของผอ.เอสราแสนกันคำ เริ่มต้นขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านหร่ายการ้อง จังหวัดกำแพงเพชร ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่นี่ทำให้ท่านได้รู้จักและพบรักกับครูอัมพร จึงได้ย้ายถิ่นฐานติดตามมาเป็นครูนครปฐม ณ โรงเรียนบ้านอ้อกระทุง ปฏิบัติงานในหน้าที่พ่อพิมพ์ของชาติได้ สิบสาม ปี จึงเข้าสู่เส้นทางผู้บริหารในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยได้รับตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านคลองตัน อำเภอกำแพงแสนเป็นที่แรก จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองโพศิลปวิทยาคม เก้า ปีที่หนองโพ ผอ.เอศรา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น เสียสละ กอบกับความมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และไม่เหมือนใคร ทำให้เกิดการพัฒนา และมีผลงานเชิงประจักษ์ระดับชาติ จนได้เลื่อนวิทยาฐานะ เป็นผู้อำนวยการเชี่ยวชาญคนแรกๆ ของจังหวัดนครปฐม การพัฒนาไม่มีคำว่าหยุดยั้ง กระทั่งเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถือเป็นการพัฒนาก้าวใหม่ ก้าวใหญ่ และก้าวสุดท้ายของการรับราชการ ณ ที่แห่งนี้ โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ โรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ในอำเภอดอนตูม ตลอดระยะเวลา หก ปี สิบเอ็ด เดือน กับอีก ยี่สิบเอ็ด วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผอ.เอศรา เดินทางมารับตำแหน่ง โรงเรียนวัดสามง่ามคงทองอนุสรณ์ เกิดการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะด้านอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อม มีอาคารเรียนหลังใหม่ ที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลถึงสองหลัง รวมเป็นเงินงบประมาณกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท โรงอาหารขนาดใหญ่ ซึ่งเกิดจากการร่วมแรงใจของบ้าน วัด โรงเรียน ด้วยงบประมาณกว่า เจ็ดล้านห้าแสนบาท การก่อสร้างอาคารสถานที่ถูกพัฒนาควบคู่ไปพร้อมกับการก่อสร้างทีมงาน ประสานการเรียนรู้ เน้นให้ครูปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน มุ่งมั่นทำให้ทันทำให้ถูก จนเกิดเป็นภาพสะท้อนย้อนกลับที่บุคลากร ตามหลักการที่ว่าคนสำราญงานสำเร็จ หากเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทาง หนึ่ง ตุลาคมนี้คงถึงทางแยกสู่ถนนสายใหม่ ที่มีเส้นชัยและเป้าหมายใหม่ ผลงานหรือเกียรติยศใดๆที่ผ่านมา ก็ไม่อาจเท่าความสุขทางใจ ที่นักเรียน คณะครู บุคลากร ต่างมอบให้ท่านผอ.เอศราแสนกันคำ และครูจุฬารัตน์วงศรีนาค จากอกพ่อ อกแม่ มาเรียนรู้ ได้คุณครู แต้มวาด ศาสตร์และศิลป์
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ครูมอบรักเมตตาเป็นอาจิน ศิษย์ยนยินนึกถวิลทุกเวลา ขอประนตยอกรสุนทรกล่าว เทวาเจ้าสมุทรเจ้าเวหา ช่วยปกป้องคุ้มครองยามยาตรา ให้ครูบาสำราญสุขคลายทุกข์ร้อน ท่านผอ.เอศราแสนกันคำ ผู้น้อมนำปรัชญามาสั่งสอน ความพอเพียงเลี้ยงชีพได้ไม่อาทร สร้างบวรวัดบ้านและโรงเรียน นามเอศรานั้นหมายถึงความเป็นมิตรผู้สร้างศิษย์เป็นคนกล้าจนเกษียณ จุฬารัตน์หมายถึงแก้วเพลิดแพร้วเพียร ส่งศิษย์เวียนให้ถึงฝั่งดังที่หมาย จากวันวานสู่วันนี้อายุเกษียณ การหมุนเวียนมาถึงแสนใจหาย ได้เวลาเรือจ้างต้องวางพาย ในหัวใจยังระลึกนึกถึงคุณ สองมือน้อยร้อยมาลัยมาบูชา ก้มเกศากราบลงบนตักอุ่น มุทิตาคารวะถึงพระคุณ คอยเจือจุนหนุนศิษย์ให้ได้ดี ขออ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสถาน มาโอบล้อมพิชาการให้สุขสี คอยปกป้องคุ้มครองสองชีวี ศิษย์กราบลงตรงนี้ด้วยหัวใจ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธีได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินต้นใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใสทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านด แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต